ดีไปแล้ว Happy Birthday แล้วกันฮะ ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดวันเกิดพี่แป้งใช่ไหม ครับ ก็สุขสันต์วันเกิดฮะ มีความสุขมากๆครับ ผมจะอวยพรเหมือน เหมือนเดิมทุกๆครั้งที่เวลาผมอวยพรวันเกิดให้ใครก็ตามนะผมเพราะผมเพราะผมคิดว่า คำอวยพรวันเกิดที่ผมอวยพรมัน มันน่าจะ มันน่าจะครอบคลุมในหลักสูตรอวยพรวันเกิด
โอ้
ครับผม
หลักสูตรอะ
เวลาเราอวยพรวันเกิดเราจะมีอะไรบ้างขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อะไรนะฮะ
รวย
ข้างหลังว่าอะไรนะครับ ใช่ทำบุญไง สบายใจ อะไรนะครับ
เฮ้ยเจ้าของวันเกิด
ข้างหน้าบอกขอให้มีแฟน
เอา
อะไรฮะ อย่างที่ผมบอกไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงใช่ไหม หล่อๆสวยๆใช่ไหม ร่ำร่ำรวยรวยร่ำรวยแล้วกันอย่าร่ำเลย ร่ำรวยดีกว่า ร่ำร่ำรวยรวยนี่หลายคนอาจจะหันมามองค้อนได้อะไรของมึงวะ นั่นแหละครับ ก็พี่แป้งนะฮะมีความสุขมากๆนะครับ วันเกิดปีนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอายุเท่าไหร่ครับก็ อย่า
สามสิบ
อย่าไปสนมันเลยฮะอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะครับผม
ถูก
พอบอกว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขผมเพิ่งไปเปิดเจอเมื่อวานที่มีคนเขียนไว้ว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขงั้นเพศก็เป็นแค่ตัวอักษร อันนี้ เอามาให้ขำๆกันเล่นๆนะ เมื่อวานใครไปงาน Channel V มาบ้าง อยู่ อยู่เวทีไหนกันครับ
เป็นที่ไหนไม่รู้
จำชื่อเวทีได้หรือเปล่า
ฟังสเต็ป
ไม่ได้อยู่อะดรีนาลีนเหรอ เออ
ไม่
ชาจะไปอาดินาลีนสิ
ว้า ยังฮะ กระดูกยังเบอร์ไม่ใหญ่พอ
อาชาสนุกไหมเมื่อวาน
สนุกครับ เมื่อวานเป็น เป็นคอนเสิร์ตที่ที่คนดูเยอะมากๆ แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นเวลาเราออกไป ไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ ปกติเราเล่นถามตอบกันใน Twitter นะ เดี๋ยวเรามาเล่นถามตอบกันในรถบ้างดีกว่า โอเคป่ะ คิดคำถามมา
ไม่ออกเลย เหนื่อยแล้วเอาเลย
เมื่อวานกระโดดสูงมากเลยอ่ะ ทำไมชาชอบนารูโตะ
สนุกครับ
แค่นั้นเลยเหรอ
ใช่
ชาอยากถามอะไรพวกพี่ดีกว่า ผมไม่อยากรู้อะไร
ผมอยากรู้อะไร
อ่านมานานหรือยัง
อ่านมานานหรือยังใช่ไหมครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
อายุ
ถ้าใครกลัวผมเห็นหน้านะครับก็แนะนำให้หลบหลังเบาะแล้วก็ถามคำถามขึ้นมาครับผมจะไม่เห็นเด็ดขาดเหมือนใน Twitter ไง แต่คิดถึงไหนแล้วนะ
หน้าตาดี
พ่อแม่ให้มา เหรอ
ทำไมถึงเกรียน
ทำไมถึงเกรียนนะ นั่นดิผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นั่นสิ
ไม่
ยังไม่หายง่วงครับมีคำถามอะไรรีบถามนะรีบ
ทำไมเวลา มีคนถามคำถามชอบทวนคำถาม
ทำไมชอบทวนคำถามใช่ไหมครับเพราะว่าปกติ ผมโดนสอนมาว่าเวลาอยู่หน้ากล้องเป็นการทวนคำถามหนึ่งรอบทำให้ คนที่ เขาเรียกว่าฟังคำถามเราเข้าใจคำถามเรา มันรู้ว่าเราจะต่ออะไรจากคำถามของเขาอะฮะ
แต่มันมีคำถามหนึ่งคชาตอบสั้นมาก ถามยาวตอบสั้น
อะไรนะครับ
กินอะไรถึงน่ารัก ตอบยาก
อาหารเม็ด ล้อเล่นนะ
ไปกินดิ
ถึงว่าเลยผมสวยเชียว
ผมยาวเร็ว เออ อาหารเม็ด
เดี๋ยวไปแย่งกันกินเลย เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม
สนุกดีครับ อะไรนะครับ ก็ อืม เดี๋ยวคงเร็วๆนี้นะมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพิ่งถ่ายไปสองสามครั้งเอง เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับผม ไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่ เฮ้ยเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
จริงเหรอว่าใช่นะ
เดี๋ยวไปรอดู ข้างหลังคิดคำถามอยู่ใช่ไหมฮะ
เขาชื่นชมในความหล่อ
อะไรนะครับ
บ่ายสองชอบท่อนไหน
นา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 
ชามีนากี่ มีนากี่ไร่
อะไรนะครับ
มีคนบอกคชารวยเพราะคชามีนาเยอะ
โอ้ มุกนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราก็ยังเล่นกันอยู่นะฮะ มีนากี่ไร่มีนาเยอะๆเราก็จะรวยกันแล้ว เพลงอะไรครับ ผมก็ร้องบ่ายสองอีกกันดิ
เอาเพลงอื่น เพลงที่กระชาชอบ เจโช
มีเนื้อเปิดให้ผมไหมผมจำเนื้อไม่ได้
เจโชท่านหนึ่ง เจโชท่านหนึ่ง
ถามตอบก่อนดีกว่าร้องเพลงตอนนี้ยังยังไม่
เข้าเข้าไปดูไอ้ที่โพสเสนอเพลงที่จะร้องในคอนเสิร์ตนะคะ
ผมยังไม่ได้เข้าไปดูแต่ผม มีไอเดียอย่างนั้นไว้แล้วก็ให้พวกพี่ๆไปฝากกันไว้เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเพลง เพลงไหนที่ แบบถูกขอเยอะมากที่สุด นะก็จะ ก็จะ เอาไปร้องในคอนเสิร์ตถ้าผม ไม่มีอะไรผิดพลาด นะครับผมแต่ถ้าเพลงไหนที่ขอมาเยอะที่สุดแต่ไม่สามารถเอาไปร้องได้เพลงที่เยอะมากที่สุดเป็นอันดับสองก็จะถูกเลือกขึ้นมาแทน
ขอน้อยที่สุด
อยากฟังเพลงของซานิอ่ะ
เพลงอะไรครับ
มากไหมอ่ะ
ร้องยากมากเลยนะฮะข้างหน้าบอกว่าอยากฟังร้อง ฟังกระชาร้องผิดมากมายของพี่ซานีถามว่าเคยพยายามไหมเคยแล้ว ผมจะบอกว่ายาก นะครับ
มันมากเลยนะ
พอพอกุ้งเผากระชาจะร้องเพลงแนวไหนคะ
พอกุ้งเผาจะร้องเพลงแนวไหนใช่ไหมครับก็
ชีวิต
เพื่อชีวิตคืออะไรเราไม่เคยร้องเราไม่ถนัด
โอ้ยนะ
ผมเตรียมเพลงส่งเพลงไปเรียบร้อยแล้วฮะไม่ต้องห่วงครับ ร้องประมาณ เก้าถึงสิบ เพลง น้องๆมินิคอนได้เลย ลืมนะครับ
วันที่
วันวันที่เท่าไหร่นะครับปอกุ้งเผา สี่นะผมจะได้เตรียมตัวซ้อมเพลงถูกนะผมจำวันไม่ได้ แล้วก็วันที่ วันที่สามสิบฮะจะมีรู้กันแล้วใช่ไหม ใช่ที่พารากอนฮะงานเรโซน่าที่มีไบเนสแล้วก็มีคชา
ชาจะไปแบบไปโชว์
โชว์อะไรวะ
มันก็ไม่ใช่ไหม
เนี่ยนะลิสน่า
จะได้ไหมชิงบัตรจะได้ไหม
อะไรนะครับ เอาเขาชิงบัตรกันเหรอ
ซิเทมมาก็แย่แล้วนะ
อ๋อ สี่ร้อย วี ไอ พี โชว์วงแขน
อ๋อ ไปแกล้งถามค่ะ
ไอเราก็ลุ้นเนาะ
ปล่อยปล่อยปล่อยไปบ้างก็ได้
เฮ้ย พอไหมอ่ะชาแนะนำท่าเลโซน่าหน่อยสิ
อะไรนะครับ
ทำท่าเลโซน่า
เอา